ขอเจริญพรคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครู Dhamma Bhismai ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรในนามของท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพพุทธิมุนี เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์วัดศรีจันทร์พระรามหลวง แล้วก็ท่านรองอธิการบดีพระครูสุธีจริวัฒน์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดหนองคายครับท่านอาจารย์ สิงโตวัดมณีโคตรได้นำ ถุงยังชีพมามอบให้กับชาวอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ประมาณทั้งหมดวันนี้ที่รวมกันมาก็ประมาณสามร้อยถุง และวันนี้ก็มีนักร้องชื่อดังนะครับคุณเวียงนฤมลกับคุณกลอยใจ เข้าสารแลนด์ได้มาร่วมในการที่จะทำบุญให้กำลังใจกับชาวบ้านผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ต้องขอขอบคุณท่านคณะครูบาอาจารย์ทุกรูปและก็ น้องๆนักศึกษาทุกคนทุกท่านพร้อมกับผู้ที่มาร่วมในการทำบุญในครั้งนี้พุทธศาสนิกชนทุกท่านก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมได้ มีสติแล้วก็อย่าประมาทในชีวิตขอให้คุณโยมมีกำลังใจในการที่จะสู้กับชีวิตเพราะว่าคนไทยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรหรือว่าญาติโยมก็ กำลังที่จะได้มาช่วยกันแล้วก็ มาให้กำลังใจกับทุกคนทุกท่าน
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านอาตมาพระนิวัฒน์มหาโชติวัฒโน นะฮะได้ เป็นสะพานบุญ ต้องอนุโมทนาขอบคุณญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นจตุปัจจัยสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างที่ญาติโยมมีจิตเป็นกุศลใจเป็นศรัทธามอบให้อาตมาเป็นสะพานบุญในการที่ส่งมอบบุญผ่านพระคุณเจ้าไม่ใช่เฉพาะอาตมาก็เป็นคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นที่ได้ลงพื้นที่ในวันนี้ที่อำเภอบ้านแฮดซึ่งก็ ท่วมเยอะพอสมควรจากการที่ลงพื้นที่ไปสัมผัส ก็ไปสอบถามกับชาวบ้านบอกว่าเนี่ยพระอาจารย์ข้าวกำลังตั้งท้องกำลังออกรวง แล้วทีนี้ปรากฏว่าน้ำก็มา พอน้ำมาเสร็จปุ๊บไม่รู้ว่าน้ำจะลดตอนไหนเพราะว่าระดับน้ำมากเสียเหลือเกิน แล้วทีเนี้ย ถ้าปลูกข้าวใหม่ก็ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากที่จะมาทำการเกษตรให้เกิดขึ้นอีกครั้งญาติโยมก็พูดด้วยทั้งน้ำตานั้นก็น่าเห็นใจในวันนี้ก็ช่วยได้ในเบื้องต้นก็คือนำถุงยางชีพจากศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านได้มามอบให้ในวันนี้ ดังนั้นทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ ก็ขอให้ได้อนุโมทนาได้รับบุญได้รับกุศลร่วมกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สวัสดีค่ะ เวียงนฤมลค่ะ
สวัสดีค่ะก้อยใจค่ะ
ค่ะมื้อนี้นะคะ เวียงนฤมลและกน้องกอยใจนะคะ มีโอกาสนะคะได้มาร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวบ้านป่าม่วง แม่นบ่คะแม่บ้านป่าม่วงนะคะ ที่กำลัง เอิ้นว่าประสบภัยนะคะน้ำก็น้ำหลายแห้งค่ะน้ำจังมาแต่ไสค่ะหลายก็ท่วมหลายเนาะแม่เนาะท่วมหลายทุกพื้นที่ นะคะ เวียงเองกับกับน้องกอยใจเองนะคะก็ได้ บารมีจากพระอาจารย์สมัยและก็พระอาจารย์นิวัฒน์นะคะและก็พระมหาเถรานุเถระที่ นำคณะนะคะมามื้อนี้นะคะ จากมมรนะคะขอนแก่นนะคะก็ดีใจหลายและก็ มีความรู้สึกว่าเกิดบุญวาสนาเกิดบุญกุศลนะคะ ในครั้งนี้ที่ได้มา ให้กำลังใจอีแม่อีพ่อนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านป่าม่วงนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะเรื่องเชื่อว่ามื้อนึงปัญหาสิผ่านไปแม่นะคะก็ ออกจากบ้านบ่ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
จ้าก็สิขี่แต่เรือ
ขี่แต่เรือโอ้ยนะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ <laughs> หรือว่าท่วมอยู่ตลอด
ท่วมอยู่จ้า
อ๋อท่วมอยู่ทุกปีบ่คะ
เป็นปีอยู่มีปีนี้แห้งที่สุดเลยจ้า
อ๋อปีนี้แห้งแห้งที่สุดแล้วนะคะก็จังได้เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้เวียงเองกับน้องก้อยใจเองนะคะพร้อมทั้งคณะพระอาจารย์นะคะมื้อนี้ก็เกิดบุญเกิดทานนะคะมาเอาของเอาอิหยังเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นการเติมบุญเติมกำลังใจ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากคณะพระอาจารย์แล้วก็เวียงกับน้องก้อยใจค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาให้กำลังใจพี่น้องมื้อนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆมื้อนี้ค่ะ ก็จะกับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวบ้านป่าม่วงทุกคนนะคะ ขอให้น้ำลดเร็วๆเด้อค่ะเด้อ
อ่า
แม่ แต่เบิ่งเบิ่งหน้าอีแม่เนี่ยเพิ่นก็ <laughs> เออเพิ่นก็ยิ้มแย้มยิ้มแย้มแจ่มใสเฮาก็ดีใจนะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ <laughs> ดีใจพร้อมเลยนะคะ เออกำลังใจหลายอีแม่ว่านะคะก็ขอให้ผ่านไปเร็วๆเด้อนะคะแม่นะคะ
จ้ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณคณะไอ้ที่มาช่วยเหลือน้ำท่วมทุกท่านเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นพระอาจารย์แล้วก็ นักร้องทุกท่านเด้อค่ะที่มาช่วยเหลือน้ำท่วมของชาวบ้านประมวงเฮาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ